พี่เนยวันนี้วันเกิดหนู Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วย คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างเลยเพียง กำลังจะหาว่าเอาอะไรเป็นเค้กดี ไม่มีนะคะ ไม่มี พี่เนยกอดกัน กอดกันค่ะ มา มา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 คนดี กอดกันกอดกัน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
บอกแล้วว่าไม่ไม่เชื่อเวลาบอกอะไรไม่เคย
แก้วไงแก้วเอง แก้วแตกค่ะทุกคน แตกละเอียดเลยค่ะ แม่ดุแน่เลยค่ะ บ๊ายบายก่อนกระปุกแก้วแตกเลย เห็น iPad ไม่ได้ตกไง แก้วตกไง แก้วแตก โดนแน่ แน่ มันเป็นอุบัติเหตุนะ เดี๋ยวไปเก็บแก้วแป๊บนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ดุแน่ ใช่ค่ะ คุณแม่เริ่มน่าเครียดแล้วค่ะตอนนี้ คุณแม่พี่เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ อย่าดุกันนะ ใช่ค่ะ <laughs> ถ้าแม่ตีเนยตีผมดีกว่าครับ มาที่บ้านเลยค่ะตอนนี้เลย คำเฉย อ๋อไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นนะ แกล้งบ้าสิ <laughs> ไม่ได้แล้วแกล้งไม่ดันแล้วอะ เราจบไลฟ์โดนแน่ มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ ฉันกอดที่รุนแรงที่สุด <laughs> กอดใครไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องกอดตัวเองละ ไม่เป็นไรนะเนย เราเรายังเด็กอยู่ มันเป็นอุบัติเหตุ <laughs> ไม่ปิดไลฟ์ไม่โดนค่ะ งั้นก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะ ทุกคนต้องช่วยหนูด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนไม่เป็นไรค่ะทุกคนพี่ดอนเนยไม่ได้ตั้งใจเออ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่สำนึกผิดไม่ทันแล้ว แก้วใบที่เท่าไหร่ใบแรกค่ะหนูเพิ่งเคยทำแตกใบเดียวเองนะ มีคนบอกว่าให้ค่อยๆย่องขึ้นห้องจะได้ไม่โดนตีสมัยนี้ไม่ตีกันแล้วค่ะทุกคน อาจจะโดนงอนสักวันสองวัน <laughs> งอแม่ได้การจ่ายของที่แม่ชอบวันนี้แม่ไม่ค่อยชอบค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาแม่ไปซื้อของกินมาทำนะคะ <laughs> จะตามใจแม่ทุกอย่างเลยค่ะวันนี้
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด